ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ร้านโอเคพ่วงข้างนะครับผมร้านอยู่ที่มหาสารคามนะครับ ยินดีจัดส่งสินค้าถึงประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนเงินเข้ามาแล้วเท่านั้นนะครับ พิเศษเลยนะครับ ย้ำว่าร้านนี้ไม่มีการเก็บบริการปลายทางนะครับ ได้รับสินค้าชัวร์ร้อยล้านพันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าท่านดูคลิปอยู่มั่นใจได้เลยว่ามีตัวตนนะครับผมสามารถโทรเข้ามาติดต่อได้นะครับ 0864771235 0864771236 นะครับ เบอร์ติดต่อเบอร์ใกล้เคียงกันเลยนะครับ 2 เบอร์นะครับ ตอนนี้เรานำเสนอพ่วงข้างโซนิกนะครับผมซึ่งเป็นพื้นฐานของรถทุกรุ่นนะครับ พ่วงข้างร้านเราจะติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ทีนี้ย้ำว่าลูกค้าที่ซื้อไปต่างจังหวัดนะครับ เราจะไม่ได้ไปติดตั้งให้นะครับ ท่านจะต้องไปหาช่างใกล้บ้านนะครับผมซึ่งต้องหาข้อมูลเองนะครับสำหรับลูกค้าที่มาติดตั้งหน้าร้านนะครับ ที่มหาสารคามนะครับผมเราก็จะมีการตั้งศูนย์ต่างๆ อะไรให้หมดนะครับ มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมไฟท้ายอะไรอย่างนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับ ย้ำว่าติดตั้งได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าท่านจะต้องหาช่างนะครับผมอย่างเช่นรุ่นนี้โซนิกนะครับ เป็นรถที่สูงนะครับ ก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ พื้นฐานการติดตั้งนะครับ ยึด 3 จุดตามที่ได้อธิบายไว้นะครับ ก็ผลงานวันนี้ก็โซนิกนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดินไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบผ่านแล้วนะครับ ก็คือไม่สั่นไม่ส่ายนะครับ เราก็จะ test ให้ลูกค้านะครับ ก่อนนำส่งลูกค้าต้อง test ดูก่อนว่าหน้าร้านเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็ดูรีวิวกันแบบสดๆไปเลยนะครับ ก็คือลูกค้าเดินทางมาติดจากสกลนครนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับผม
พู้นแหล้วทั้งพู้นแล้วทั้งสว่างพู้นแหล้ว
สกลนคร
เออ
บ้าดเถอะ
ขี่มานั่นมาหาเที่ยว หาเที่ยวพอดีมา
ขึ้นเหยียบบ้างเนี่ย ขึ้นเหยียบฝาท้ายบ้างเนี่ยมันหักบ่ ก็ลาขึ้นไปก็ละ
รุ่นนี้ก็เปิดปิดฝาท้ายได้นะครับผม พี่แกเลือกรุ่นเปิดปิดฝาท้ายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป test รถให้ลูกค้าก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะให้ลูกค้านำรถไปขับนะครับ ผมก็จะต้อง test รถอย่างนี้ก่อนนะครับ ทุกคันเลยนะครับว่าขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นยังไงบ้างนะครับ ขับตรงเป็นยังไงบ้างนะครับ ขับ ทำอะไรได้บ้างนะครับที่สำคัญลูกค้าจะขับได้ไหมนะครับเราก็จะต้องฝึกให้ลูกค้าเห็นก่อนว่ารถมันโอเคดีไหมนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมเดี๋ยว ก็เสียดายนะครับไม่ค่อยมีมือกล้องให้เท่าไหร่ครับก็เลยถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับผม ก็ขับสบายๆครับถ้าติดตั้งจากร้านเรานะครับรับประกันผลงานนะครับผมไม่สั่นไม่ส่ายไม่เซนะครับไม่พาตกคลองแน่นอนนะครับแต่ว่าผู้ขี่ต้องขับเป็นด้วยนะครับ ถ้าขับไม่เป็นก็เดี๋ยวให้ลูกค้าฝึกที่ร้านก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับแม้ขนาดว่าคนขับไม่เป็นนะครับมาติดตั้งที่ร้านไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าเด็กนะครับขับได้ทุกคนนะครับผม ก็คือถ้าไม่เคยขับเลยลูกค้าก็จะหัดอยู่ตรงนี้แหละครับบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวก็ ขี่กลับบ้านได้เลยนะครับผม
ท้ายแล้ว
ถ้ายังไงถ้าชอบนะครับก็คือว่าสามารถสั่งซื้อได้นะครับถ้าอยู่ใกล้ก็สามารถมาติดตั้งได้ที่หน้าร้านนะครับอยู่ที่มหาสารคามนะครับอยู่บ้านหนองซอนนะครับ ที่อยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแล้วแต่ช่วงนะครับ บางทีอาจจะมีการย้ายร้านไปตรงนั้นตรงนี้บ้างแล้วแต่นะครับความ สะดวกของพ่อค้าด้วยนะครับบางที นะครับ ถ้ายังไงก็โทรติดต่อได้ตลอดนะครับ 0864771235 นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งได้ทางช่องออนไลน์ ติดตามที่ช่อง YouTube ของเราก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็สั่งสินค้าแล้วนะครับย้ำว่าไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับเนื่องจากว่าเป็นสินค้าชิ้นใหญ่นะครับท่านก็รอรับสินค้าหน้าบ้านนะครับ
ไปครับไปครับโก มาจากสกลครับมาติดอยู่นี่ครับ ไว้ไว้ไว้
ดูนะครับลูกค้าเป็นมือใหม่นะครับผมเพิ่งมาติดวันนี้เลยนะครับ
ปิดไฟเลี้ยวนะเด้อผมเปิดไฟเลี้ยวไว้
เป็นไงครับผมขับได้เลยนะครับขับได้เลยแม้แต่ไม่เคยขี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขับได้นะครับ ขับได้ไม่สั่นไม่สายด้วยนะครับรับประกันผลงานนะครับผม
มาจากสกลนครเลยครับผม ตั้งใจมาติดมากครับ
เพื่อความมั่นใจในการสั่งซื้อสินค้าของลูกค้านะครับรับชมคลิปให้จบนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวพี่แกจะเดินทางไปกางเต็นท์อีกนะครับโอ้โหเป็นนักเดินทางมากๆเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตั้งร้าน โอเคพ่วงข้างของเรา
เห็นแล้วเนาะ ใจเย็นเด้ออยู่บนหลัง ตกหลุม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 
ว่า ไปพุ่นไปพี่ไปพุ่นอ๋อ
กลับบ้านแล้วครับ เย่ยกมือ ยกมือเดียวเลยวะเยี่ยมยอด <laughs> ไปไปไประวัง ระวังรถ ไปแล้วครับ พี่น้อง สนใจทักมาเด้อ
วันนี้แต่งตัวเกอร์เลย
แม่ว่านะคือบ่ซาเลี้ยงมานำแม่ว่าซั่นอ้าวเพิ่นก็ให้เนาะถนนพัง
วันนี้สมใจแล้ว
แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ ขายจริงส่งจริงนะครับ สโลแกนเดิมนะครับ 0864771235 โทรเข้ามาเลยครับ โอเคครับ ลองขี่เบิงลองขี่เบิง เพิ่นบ่เคยขี่จักเถื่อ ลองเลี้ยวลองหยังเบิงก่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาเบิ่ง ถ้าว่าโอเคก็ กลับบ้าน <laughs> โอเคไป
ครับผม
โอเคก็ครับผมเดินทางก่อน ไปแล้วครับจวดสนใจก็ติดต่อได้ครับ กลับบ้านแล้วครับ
ครับผม
เย่ยกมือเดียวเลยวะเยี่ยมยอด
กลับบ้านแล้วครับ เย่ ยกมือเดียวเลยวะ เยี่ยมยอด
<laughs> ไปไปไประวัง ระวังรถ
ตกหลุมแน่ล่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง สนใจทักมาเด้อ ขี่วนอยู่นี่จักรอบหนึ่งก่อนครับเทสก่อน ให้ได้ภาพก่อน
เคยเอา ในเอาขาค้ำ
เคยติด
บ่ทันกิน
อันนี้ บ้านนี่ชิดเล่นวะ
บ่
โอ้หัดครับหัดครับครั้งแรก
อ่า
อ๋อว่ามันมีซาเล้งแล้วว่าแม่นตัวนี้
บ่
โอเคโอเคเอาหัดก่อนก็ได้ขี่ก่อนเล่นก่อนเรื่อยๆมันจะได้นั่นเดี๋ยวออกไปมันลอง เลี้ยวลองหยังมึงครับ
มันบ่ชินทันชินรถคาดนี่ตัวนี้
<laughs> ค่อยๆไปเอา ฝึกขี่มันก่อนจักรอบสองรอบอย่างเงี้ยก็ได้ เออบ่ไปหยังบ่ไปหยังนั่นล่ะรถเจ้าของดอกค่อยๆฝึกเอามันบ่ทันได้ชินรถเพราะว่ารถคาดกับรถบ่คาด
แม่น รถคาดกับห้องก็มาจับให้แน่น
เบิ้ลมาจักหน่อยครับเบิ้ลๆถอนๆคาดปล่อยหน่อยๆเออ เออ ล่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้คุ้นรถเจ้าของ หัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้มันชินครับ ไปทางขวาบ้างครับไปทางขวาบ้าง หมุนไปทางขวาบ้าง สั้นละ แต่ว่าเบรกน้ำเด้อจังหวะใส่เบรกน้ำเวลาเลี้ยวมันสิเปลี่ยนได้ มาทางพี่บ้างครับซ้ายบ้าง ซ้ายบ้างขวาบ้างให้มันชิน ขี่ให้มันเป็นก้อนยังไป
พอเพิ่นไปมันก็พอได้อยู่มัน
ครับผม
บ่ได้ขับรถเร็วเทีย
ฝั่งหนึ่งก็เหยียบเบรกฝั่งหนึ่งก็กำเบรกไว้ ไปแล้วครับผม ติดตั้งนะครับ ตั้งศูนย์ พ่วงข้างทุกชนิดนะครับแก้ไขและก็รับผลิต ส่งทั่วไทยนะครับสนใจสั่งได้ 0864771235 1236 นะครับเป็นเบอร์ต่อกันนะครับ 0864771236 นะครับผม ครับขายจริงส่งจริงทั่วไทยนะครับสนใจสั่งด่วนเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานนะครับรอรับโทรศัพท์ นะครับหลังจากที่แจ้งโอนมาแล้ว 3-5 วันนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ ขอบคุณที่สนใจนะครับ เตรียมส่งวันนี้อีก10 คันนะครับ ลูกค้าที่โอน มาแล้วนะครับเท่านั้นนะครับรอรับสินค้าหน้าบ้าน นะครับขอบคุณที่สนใจนะครับ